Autoclik Guide
อ่าวันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะเนี่ย
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ออโตคลิกสาขาโชตนาหน้าสนามกอล์ฟลานาจังหวัด
เชียงใหม่เจ้า
ใช่ตอนนี้เราอยู่ที่เชียงใหม่กันค่ะโชตนาหน้าสนามกอล์ฟลานาค่ะตามชื่อเลยค่ะ เราอยู่ตรงข้ามสนามกอล์ฟลานาพี่มิ้นตอนนี้เราก็มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายเลยพี่มิ้นช่วงฝนตกแบบนี้นะคะ ใบปัดน้ำฝนของเราก็สำคัญพี่มิ้นถ้ารถของคุณนะคะ มีอาการสี่อาการดังนี้คือ ปัดแล้วสะดุดมีเสียงฝืดเสียงดังก้องแกงก้องแกงไม่สะอาดอย่างเงี้ยนะคะถ้ามีสี่อาการนี้นะคะ แนะนำให้เปลี่ยนใบปัดน้ำฝนใหม่นะคะอย่างออโต้คลิกของเราเนี่ยก็มีใบปัดน้ำฝนขาย
อ่า สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทคุณจะได้ทั้งก้านเลยนะ คุณจะไม่ได้แค่ยางนะคะ อะไรไม่มั่นใจว่า เอ้ย รถของฉันใช้ขนาดไหนทักมาได้นะคะ
ใช้ขนาดไหน ใช่แล้วสถานที่เราจะพาไปนะคะ ก็อยู่ใกล้กับสาขาโชตนาไม่ไกลนะคะมีวัดโลกโมร
วัดโลกโมลีวัดสวนดอก
ี อุทยานดาราศาสตร์สิรินธรซึ่งทุกคนเชื่อไหมว่าที่เชียงใหม่ก็มีท้องฟ้าจำลองนะจ๊ะ
จริงเหรอ
เออไม่ใช่ก็มีแค่กรุงเทพนะคะ ที่เชียงใหม่ก็มีนะ
จริงเหรอ
ดังนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนเนี่ยไปเที่ยวทั้งสามสถานที่เลย
อ่า
ไปเลย
ไป โอเคค่ะถึงกันแล้วนะคะสำหรับวัดโลกโมลีนะคะ
โอเคค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า
เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปนะคะไหว้พระวิหารไม้ข้างในที่ประดิษฐานพระพุทธรูป แล้วก็จะพาไปดูเจดีย์อายุกว่าห้าร้อยปีเก่าแก่มากพี่มิ้น
โอ้
แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปไหว้ขอความรักกับพระนางจิรประภานะคะมหาเทวีพอเข้ามาปุ๊บก็จะเจอแบบว่าช้างเผือก
ได้เลย
สองฝั่งเลยคือเชียงใหม่เนี่ยมันเป็นเมืองที่เขาจะค่อนข้างเชื่อเรื่องถ้ามีช้างเผือกเกิดขึ้นมาที่ไหนอ่ะก็คือรัชสมัยนั้นอ่ะจะเจริญรุ่งเรือง
อื
เขาก็มีความเชื่อมีอำเภอช้างเผือกในเชียงใหม่ด้วยนะ
ม โอ้โห
ก็คือแบบเขาน่าจะพบช้างเผือกบ่อยอะไรอย่างเงี้ย
แค่ประตูซุ้มประตูอะคุณดูดิ
คือสวยเนาะแกะสลักเออ
การแกะสลัก หิน หินที่แบบมันมีความวิจิตรบรรจงด้านบนน่ะ คือสวยมาก
ใช่
เดี๋ยวเราเข้าไป
ข้างในกันดีกว่า
สักการะพระพุทธรูปด้านในก่อน ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างที่จะหนาแน่น เพราะว่าวันที่เรามาตรงกับวันเสาร์วันอาทิตย์ด้วยเนาะ
ค่ะ เอาละค่ะทุกคนเมื่อกี้เราเข้าไปไหว้ในวิหารไม้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ
สวยมากไม่รู้จะอธิบายยังไงว่าแบบว่า
ว่า จิต คือ
มันเป็นศิลปะวัฒนธรรมตั้งแต่สมัยโบราณนะเนาะแบบชาวล้านนาเขามีความละเอียดละออ
เขาแกะสลักด้วยนะไม้อะใช่ไหมพี่มิ้นใช่
ใช่ลายประตูของเขาการแกะสลักของเขาอะคือเขาแบบใส่ใจจริงๆไปเดี๋ยวเราพาไปดูด้านหลังค่ะ คือเดี๋ยวอีกจะอีกโซนหนึ่งจะเป็นจำลองเขาเรียกว่าจำลองพระธาตุ
องค์พระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่เป็นปางนั่งสมาธิเป็นพระประธานของข้างในอะค่ะก็จะมีพระองค์สีดำๆเนาะก็ที่จะเล็กกว่า
ใช่
อยู่ด้านหลังนะคะ
มีชื่อนะคะ แต่ว่าจำไม่ได้ละ
เออจำจำไม่ได้จำได้แค่ว่าบัวบาน
ลืม เดี๋ยวต่อไปเราจะ
ไปไหว้พระเจดีย์
มาเข้ามาในเจดีย์องค์ใหญ่นะคะ ตรงนี้
อันนี้เจดีย์ที่นี่นะคะ มีอายุกว่า ห้าร้อย ปีเลยพี่มิ้น เก่าแก่มากแล้วก็คือเป็นเจดีย์ของล้านนา
ว้าว
เป็นทรงหยดน้ำนะคะ
อืม
เดี๋ยวก็จะพาเข้าไปดู เห็นว่าเขามีการชักเขย่อส่งน้ำเจดีย์ด้วย <laughs> ก็เลยอยากอยากลอง
เดี๋ยว เรียกชักเยอไม่ได้ลูก เขาเรียก
<laughs> เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขากำลังเติม
โอ้ เขาเรียกว่าเป็นการส่งน้ำพระแบบว่าขึ้นไปประดิษฐานบนพระเจดีย์ ซึ่งเราก็จะเติมน้ำใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะสาวเชือกขึ้นไปนะคะ เพื่อที่จะไปส่งน้ำพระ เขาไม่ได้เรียกชักเย่อนะลูกนะ ชักเย่อมันเป็นกิจกรรมนะคะ อันนี้นะคะเขาเรียกกันว่าพระเจดีย์โลกโมลีนะคะนี่ป้าย
วน ลองเลื่อนให้เห็นด้วยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นป้ายบอกประวัติซึ่งแบบก็ดูโบราณมากนะ
อืม
เป็นรอยแตกหมดละ ก็คือเป็นประวัติที่ทางวัดนะคะได้เขียนเอาไว้ให้เนาะ ซึ่งมีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษสำหรับชาวต่างชาตินะคะ
ใช่คือมันสวยมากเนาะ
คนไทยสมัยก่อนอลังการมากทำอะไรได้ขนาดนี้เนาะ
เป็นหินทั้งหมดเลยไหมพี่มิ้นดูจาก
ใช่เป็นอิฐเป็น
ดูจากสายตาแล้วเป็นอิฐเป็นหินหมดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ข้างบนก็คือสวยมาก
เดี๋ยวต่อไปเราจะพาคุณกรณ์แล้วก็ท่านผู้ชมนะคะ ไปส่งน้ำพระพุทธเจดีย์กันนะคะ
เอาละค่ะทุกคน เราก็ไหว้ตรงเจดีย์แล้วก็ส่งน้ำพระเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เราจะไปไหนต่อพี่มิ้น
โอเคค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปไหว้ด้านนอกนะคะ ซึ่งด้านนอกคือไฮไลท์ที่คุณกรณ์ได้
ใช
เล่าไปเมื่อสักครู่นั่นก็คือ
่ ไปขอความรักกับพระนางจิรประภาเทวีนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ประวัติความเป็นมาก็คือยังไงคะคุณกรณ์
จริงๆแล้วพระนางจิรประภามหาเทวีอะค่ะ เป็นหนึ่งในกษัตริย์ผู้ครองเมืองของเชียงใหม่เนี่ยก็จะมีกษัตริย์ที่เป็นกษัตริย์หญิงด้วย ก็คือหลังจากที่พระสวามีของพระนางค่ะโดนลอบพระชนปลงพระชนด้วยความรักต่อสวามีแล้วก็ต่อประชาชนเนี่ยเขาพระนางก็ได้ขึ้นมาปกครองก็คือยอมจำนนต่อสยามเพื่อปกป้องประเทศของตัวเองเอาไว้นะคะ คือเมื่อก่อนน่ะล้านนาก็คือเหมือนจะเป็นประเทศหนึ่งเป็นอาณานิคมหนึ่งอ่า
อาณาจักรหนึ่งอาณาจักรหนึ่ง อาณาจักรล้านนา แล้วก็เมื่อท่านแบบสิ้นกษัตริย์ก็คือพระสวามีแล้วก็เลย
อืม ขึ้นมาเป็นพระราชินีแล้วก็คือปกป้องบ้านเมืองไว้ได้จากการรุกรานใช่
ก็คือ อ่า ก็คือสวามิภักดิ์กับสยาม แล้วก็รวมประเทศเป็นปึกแผ่น
อืม ใช่
ให้กลายเป็นเชียงใหม่ หรือว่าเป็นอาณาจักรทางโซนภาคเหนือของเราเนาะ
อืม แล้วก็คือคนเชียงใหม่เนี่ยจะนับถือท่านเป็นเทพแห่งความรักนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าใคร
โอ้ทุกคนแป๊บนึง
ไม่มีคู่เนาะ
ทางเข้าแค่ทางเข้าอลังการมาก
อ่ะ ไอน้ำคือเย็นมากตรงนี้คือเย็นที่สุดจากที่เดินมาไม่รู้ว่าจะเห็นไอน้ำหรือเปล่า
ตอนนี้ทุกคนดู แต่ว่าตอนนี้คือเหมือนเราอยู่บนเฮเว่น
เราอยู่บนสวรรค์นะคะ
อ่าสวยมากเลยไหนเล่าต่อคุณเล่าต่อสิ
ก็คือคนชาวเชียงใหม่นะเจ้านะก็อ่ายกย่องให้พระนางเนี่ยเป็นเทพแห่ง ค่ะความรักดังนั้นถ้าใครเนี่ยมีปัญหาเรื่องความรักคู่แบบว่าไม่ดีหรือว่าอยากมีคู่อยากมีลูกอะไรเงี้ยก็มาขอท่านได้แล้วก็ไม่ได้ขอแค่ความรักนะเรื่องอื่นก็ขอได้การงานการเงินแต่แต่ว่าแต่ละอันเนี้ยก็จะมีของที่ต้องเอามาบนบานศาลกล่าวแตกต่างกันไปจะมีป้ายบอกอยู่จะถ่ายป้ายให้ดู
อ่า ได้ค่ะ วันนี้ไม่มาขอความรัก แต่ขอเรื่องงานแล้วก็ขอให้คนที่ดู
ค่ะ
Autoclik Guide อี พี นี้เยอะๆนะจ๊ะ โอเค
ได้เลย
ไปค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านใน
เอาละค่ะทุกคนเมื่อกี้เราก็ไปซื้อดอกไม้กับธูปเทียนมานะคะถ้าไหว้แบบไม่บนนะคะพี่มิ้นก็จะใช้ดอกไม้หนึ่งเนาะแล้วก็มีธูปสองแล้วก็จะเป็น
เทียนหนึ่ง
เทียนหนึ่งใช่
ซึ่งพวกเราไม่บ่นเนาะ
ก็
เพราะว่าเราอยากมาสักการะบูชาท่าน
ใช่
เพราะว่ามาถึงถิ่นเมืองเหนือนะคะ
แต่ถ้าใครอยากจะบนเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถถาม reception ได้เลยคนที่ตรงตู้หยอดเนาะเขาก็จะบอกว่าจะต้องซื้ออะไรไปไหว้บ้างนะคะก็ส่วนมากก็จะไหว้เป็นไข่แหละเมื่อกี้ก็เห็นไข่อยู่
คือความจริงอะด้านในสวยมากเลยนะ
อืม
แล้วก็แบบไดไอซ์ตรงนี้คือเป็นสิ่งที่
อลังการมาก
สุด
แล้วก็มีดอกไม้เนี่ยพี่มิ้นเดินทางเดินไปก็คือสวยมากที่พี่มิ้นมันเจอ
ๆ เดี๋ยวขอไหว้พระสักครู่นะคะ
อันนี้สามารถจ่ายพร้อมเพย์ได้นะ
อ่าพอ
นี่เราก็เลือกได้เลยจะจ่ายผ่านอะไร
ก็ พร้อมเพย์เนาะ
เจ็ดสิบห้าบาทเท่านั้นนะคะแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าหินที่มินได้จะเป็นอะไรมันจะมีความหมายบอกอยู่ข้างบนนะจะตรงกับเรื่องที่เราขอหรือเปล่าลงมาแล้วไหมเหมือนได้ยินเสียงกึก
ใช่
ลงมาแล้วค่ะทุกคน
นี่ได้เห็นสีขาวทุกคน
สีขาวเหรอไหนมาลองดูซิมันจะคืออันไหน
ขาวแบบขาวเลยอะ
นี่ป่ะหิเกล็ดหิมะ obsidian เพราะว่าอันนี้น่าจะขาวสุดหรืออันนี้หยก
หรือมันหรือมันเป็นหยกอ่ามันอาจจะเป็น
เป็นถ้าเป็นหยกเนาะก็จะเป็น
หินแห่งปัญญาความสงบที่จริงใจนะคะทุกคนอ๋อเป็นหยกทุกคนเป็นหยกขาว
ปัญญาใช่ หยกขาวนะคะไปเดี๋ยวต่อไปเราจะลุ้นต่อแต่ว่าอันนี้ไปดูในตอกๆนะจ๊ะว่าก่อนจะได้อะไรไม่บอกนะ
A few minutes later.
ค่ะทุกคนตอนนี้ก็คือฝนตกหนักมากนะคะพวกเราก็อพยพตัวพวกเรามาอยู่ในรถกันพี่มิ้นเราก็จะไปหาที่กำบังหลบฝนก่อนแล้วก็จะพาไปที่สวยๆต่อนะคะ
สุดๆได้จ้า
ไปก็ไปกันเลยเอาละค่ะหลังจากที่เราหลบฝนกันเรียบร้อยแล้วตอนนี้ฟ้าสว่างสดใสแล้วคือเห็นจากในภาพน่าจะรู้
ใช่ค่ะคุณกรณ์
ตอน ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนล่ะคะพี่มิ้น
เรามากันที่วัดสวนดอกนะคะ ซึ่งเป็นวัดที่มีประวัติเก่าแก่ แล้วก็เป็นสถานที่สำคัญของชาวเชียงใหม่เนาะ
อือหือ
เพราะว่าที่นี่เนี่ยเป็นสถานที่เขาเรียกว่าบรรจุกู่หรือว่าบรรจุพระอัฐิของพระบรม
อืม
วงเขา
ขออนุญาตเนาะก็คือเป็นชั้นเจ้านายขึ้นไป
อ่า ใช่
ก็จะมีกู่อยู่ที่เนี่ยอืม
ค่ะ เจ้านางเจ้านาอ่าอาทิเช่น เจ้าดารารัศมีนะคะ หรือว่าเจ้าน้อยสุขเกษมนะคะ แล้วก็หลายๆคนอ่ะค่ะเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปไหว้พระด้านในนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเล่าประวัติคร่าวๆให้ฟังว่าทำไมวัดนี้ถึงเกี่ยวกับความรัก
ไปดู อ่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังแล้วก็จะพาไปดูนะคะ ไปกันเลยดีกว่า ไป ทุกคนคะตอนนี้เราเข้ามาข้างในเนาะใน
ใช่ ทุกคนดูดิแบบ
คือศิลปะมันไม่ค่อยใช่ มันไม่คุ้นกับในกรุงเทพหรือว่าวัดอื่นๆที่เราเคยไปอ่ะ ดูต่าง
รุกขเทวดาแล้วก็พระพุทธรูปเมื่อกี้ก็จะมีพระโอษฐ์สีแดง
อืม ใช่
ก็คือเหมือนพม่าที่พม่าใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ของที่เนี่ยโบราณมากๆเลยนะ อันนี้ก็จะมีพระธาตุบรรจุอยู่นะคะ ด้านใน อ๋อ พระธาตุของแบบปัญจวัคคีย์ทั้งห้า โอเคค่ะทุกคนค่ะ เมื่อกี้เราเข้าไปไหว้ อันนี้ไม่ใช่โบสถ์หรือ เอ่อ ไม่ใช่โบสถ์นะคะทุกคน อันนี้คือวิหาร
อันนี้เป็นวิหารนะคะ
นะคะ ก็คือจะเป็นศิลปะร่วมสมัย เขาเรียกว่าล้านนากับพม่านะคะ
หนักกับพม่า เชียงใหม่เนี่ยเขาเคยตกเป็นเมืองขึ้นของพม่ามาก่อน แล้วพม่าเนี่ยเขาปกครองยาวถึงสองร้อยปี แล้ววัดเนี้ยคือสร้างมาห้าร้อยปีแล้ว เราก็ไม่รู้ว่าพม่าไปปกครองตอนสองร้อยปีไหนเนาะคือวัดก็เก่าแก่มาก
ใช่ ก็คือด้านในอะค่ะ จะมีเป็นโบสถ์ที่เขาบอกว่าสวยที่สุด
ใช่ในภาคเหนือ
ใน ภาคเหนือ ชื่อว่าโบสถ์พระเจ้าเก้าตื้อ ตื้อแปลว่าตัน
ใช่ก็คือน้ำหนักของพระนั่นแหละว่าพระน้ำหนักเก้าตัน
ทางคุณลุงเขาบอกว่าหล่อพระขึ้นมาใช่ไหมคะ แล้วก็จะว่าจะเอาพระองค์เนี้ยไปไว้ที่วัดพระสิงห์แต่ว่ายกไม่ขึ้น
สิงห์ใช่
ทำยังไงก็ยกไม่ขึ้น แล้วก็ไม่รู้ว่าจะแบบทำยังไงก็เลยสร้างโบสถ์ครอบขึ้นมานะคะ
ใช่ก็คือก็ประดิษฐานที่นี่เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ทุกคน อันนี้แบบปกติแล้วเวลาเราไปดูศิลปะ แบบว่าเผาบัวสดอะเราจะรู้ว่าเขารู้เรื่องใช่ปะแต่เนี้ยทุกคนมันชอบมากเพราะว่าเขาเขียนละเอียดมากเลยนะ แบบว่าท่านพระสิริมังคลาจารย์นามเดิม คือเขาเขียนรายละเอียดหมดเลยนะว่าภาพแต่ละภาพกำลังทำอะไรที่ไหนอยู่
ที่เนี่ยวัดเขาบอกสร้างมาห้าร้อยปีอะแต่ว่าทุกอย่างยังดู
อืม เขามีการบูรณะไง
สดใหม่ อืม
อืมดีดีชอบมากชอบ
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เราเดินมาอยู่ในโซนของพระมหาเจดีย์นะคะ ด้านหลังของเราที่บรรจุ
พระบรมสารีริกธาตุไว้นะคะ
สารีริกธาตุ
ข้างๆของเรานะคะ จะเป็นในส่วนของ
กู่เจ้านาย
กู่ เจ้านายฝ่ายเหนือ
ต่างๆ กู่แปลว่าอะไรคะพี่มิ้น
กู่ภาษาบ้านเราก็คล้ายๆเจดีย์นะคะเจดีย์ที่เก็บอัฐิ
เป็นอัฐิที่เก็บอัฐิ อืม
ของเจ้านายฝ่ายเหนือ อย่างที่บอกไปตอนต้น มีบุคคลสำคัญที่เรารู้จักกันดีอยู่สองพระองค์ นั่นก็คือหนึ่งเจ้าดารารัศมีเขาเรียกว่าเป็นพระชายา
อืม ลารัศมี ใช่
ของ
ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาล
พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะคะแล้วก็อีกท่านหนึ่งที่เป็นความรักเป็นตำนานของชาวล้านนาที่เล่าเมื่อไหร่คนล้านนาชาวเหนือจะ
อือฮึ น้ำตาไหลเลย
น้ำตานั่นก็คือเจ้าน้อยสุขเกษมแต่ว่าถ้าเราเรียกตำนานตำนานแบบนี้
ใช่อะ
ประวัติคร่าวๆของเจ้าน้อยสุขเกษมแล้วนะคะคือตอนนั้นต้องไปร่ำเรียนที่เมืองพม่าแล้วทีนี้ไปพบรักกับสาวชาวพม่าเป็นแม่ค้าอยู่ในตลาดก็แอบคบกันตอนอยู่พม่าหวานแหววหวานชื่นเลยทีนี้ถึงวันที่ต้องกลับเพราะเรียนจบอะสิ
อ่าเรียนจบแล้วต้องแยกกันละ
ก็เลยไปไหว้พระกันว่าแบบเราจะรักกันจนถ้ามีใครผิดคำสาบานก็ขอให้คนนั้นตายก่อนแต่ว่าทีนี้ก็ไม่อยากจะทิ้งหม่าเมียไว้อยู่เมืองพม่าคนเดียวก็เลยตัดสินใจนะคะพาหม่าเมียกลับเมืองไทยด้วยให้หม่าเมียเนี่ยปลอมตัวเป็นชายเข้ามาอยู่ในขบวนเนี่ยแหละแต่เหมือนเวลาเราเห็นคนรักตัวเองต้องแบบแบกของหนักเลยเงี้ยมันต้องลงไปช่วยจนความแตกก็เลยพา
หนักอืม กลับมาที่ล้านนาได้
ที่ล้านนานะคะแต่เผอิญพ่อแม่บอกว่าแม่ทำการมั่นหมายกับเจ้าหญิงอีกต่างเมืองไว้เพื่อสัมพันธไมตรี
อ่ะ ทำตีก็คือเป็นเรื่องของการเมืองนั่นแหละ
การเมืองก็ต้องบอกแม่ว่าตอนลูกไปเรียนที่พม่าลูกมีเมียแล้วพ่อแม่ก็ไม่ยอมไม่ได้ยังไงก็ต้องแต่งเพราะมันเป็นเรื่องของการเมืองมันเมียก็เข้าใจผู้หญิงชาวพม่าค่ะ
ค่ะ
เขาถือเรื่องของผมมากเขาจะเกล้าผมเอาไว้ข้างบนเนาะนางอะปลดผมแล้วเอาผมนางอะเช็ดเท้าเจ้าน้อยการที่ผู้หญิงเอาผมอะค่ะเช็ดเท้าผู้ชายถือว่าแสดงความรักแบบหาที่สุดมิได้แล้วอะสุดท้ายแล้วแบบนี้ก็ต้องกลับพม่า
อือฮึ แล้วเรื่องราวหลังจากนั้นเป็นยังไงคะพี่มิ้น
เจ้าน้อยตรอมใจกินเหล้าหนักมากแล้วก็ตุย
อ๋อ
ส่วนมาเมียพอรู้ข่าวนางเสียใจมาก
อือฮึ
นางก็เลยบวชชีตลอดชีวิต
อืมก็เลยเป็นตำนานรักอ้าวแล้วทำไมคนถึงมาไหว้ขอความรักที่นี่ล่ะ
เพราะว่าเขาอยากจะให้ผู้ชายหรือว่าใครก็ตามแต่รักมั่นยืนยาวเหมือนเจ้าน้อยสุขเกษมที่มีความรักมั่นกับมาเมียเป็นรักแรกและรักเดียวดังนั้นวันนี้ก็จะมาขอว่าขอให้มีความรักแบบนี้เหมือนผู้ชายหรือใครก็ตามแต่ที่มีความรักแบบรักมั่นกับเรา
อืม อืม อือหือ
เหมือนยืนยาวแบบนี้เลยแต่ก่อนที่จะไปไหว้หากูก่อนเพราะตอนนี้ขาวโพลนไปหมดไม่รู้เจ้านายฝ่ายไหนบ้างฝ่ายไหน
เดี๋ยวเรา ใช่คือแบบว่าขาวไปหมดแล้วอ่ะให้ดูให้ดูเห็นปะ
ใช่ไหมคะ ขาวโพลนไปหมด
ขาวไปหมดเลยเราก็ไม่รู้ว่าของเจ้านายองค์ไหนบ้างเพราะว่าเขาก็น่าจะมีเจ้านายหลายเออหลายๆองค์อะไรเงี้ยก็เดี๋ยวไปหากันค่ะ
รวมๆไว้ใช่ค่ะ โอเคค่ะตอนนี้เราก็พยายามหากู่เจ้าน้อยสุขเกษมนะคะ
ถ้าใครเจอก่อนก็จะจะเรียกอีกคนนึง
เจ้าไหนเป็นองค์ไหนบ้างนะคะเพราะว่าค่อนข้างเยอะมากคือกู่ของวัดสวนดอกอะค่ะก็จะประดิษฐานเจ้านายฝ่ายเหนือแบบหลายๆองค์ไว้เยอะมาก
ความยากคือกุที่เนี่ยเป็นสีขาวหมดเลยเจ้าอุตรกาโกศล เดิม เจอแล้ว มินเขาเจอแล้วเจอแล้วตรงนี้จะมีดอกกุหลาบนะคะคือถ้ามาไหว้เจ้าน้อยสุกเกษมก็คือจะต้องมีดอกกุหลาบนะคะ ไหว้ขอพรเรียบร้อยความจริงคือเยอะมากแล้วก็คือด้วยกู่อ่ะเป็นสีขาวเหมือนกันแต่รูปทรงอาจจะต่างกันเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย
แล้วก็จะมีบางอย่างที่แบบแสดงให้เห็นถึงความเป็นราชวงศ์นะคะ
อืม
ก็จะแตกต่างจากกู่ของพระบรมวงศานุวงศ์ท่านอื่นๆ สถานที่ต่อไปก็เป็นสถานที่ของไปเดทของคนมีความรัก
ไปเดท เออ รักเหมือนกันก็ให้มันเป็นธีมเดียวกันไปให้หมดก็คืออุทยานดาราศาสตร์สิรินธรนะเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เหมาะกับการพาไปเดทไปเที่ยวเนาะ
อ่า แล้วพี่ไอซ์เห็นคลิปนี้แล้วแบบกำหมัดแล้วมั้ง
กำหมัดน้ำตาไหลละ อิจฉาตาร้อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปท้องฟ้าจำลองนะคะ นั่นก็คืออุทยานแห่งชาติดาราศาสตร์สิรินธรนั่นเอง จังหวัดเจียงใหม่
ใช่เชียงใหม่เจ้าก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าเราเนี่ยจะพาทุกคนไปดูดาวกันเนาะแล้วก็ที่สำคัญในหน้าฝนแบบนี้เราก็ต้องนำเสนอสินค้าที่มาช่วยพิชิตกับฝนเวลาขับรถ
ออโต้คลิกของเรามีโปรใบปัดน้ำฝนเริ่มต้นเพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็คือได้เป็นคู่นะทุกคน แล้วเราจะได้แบบทั้งก้านเลยนะ
ว้าว วันนี้เนี่ยเราพาไปเที่ยวเนาะสถานที่ท่องเที่ยวใกล้กับ Autoclik สาขาโชตนาหน้าสนามกอล์ฟลานาเนาะแล้วก็เดี๋ยวไปเลี้ยวซ้ายก็จะถึงแล้วไม่ไกลมากนะคะห่างไม่ไกลมากเลยจริงๆเนาะก็ถ้าใครจะไปเที่ยวเนาะก็อย่าลืมแวะ Autoclik หรือว่าไปเที่ยวมาแล้วก็แวะ Autoclik อีกทีนึงก็ได้นะคะเราก็มีบริการตรวจเช็ครถฟรีสามสิบเจ็ดรายการเติมลมปะยางอันนี้เราก็ฟรีหรือว่าจะมาเปลี่ยนใบปัดน้ำฝนอย่างที่เราได้พูดไปก็ได้นะหน้าฝนแบบนี้ก็คือเป็นเรื่องที่สำคัญมากเนาะ
อืม เดี๋ยวพี่มินขอใช้สมาธิขับรถสักครู่ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ถึงกันแล้วนะคะสำหรับอุทยานแห่งชาตินะคะ
อุทยานดาราศาสตร์สิรินธร
ดาราศาสตร์สิรินธรโอ้ยทุกคนสวยมาก
อยู่ติดกับเขาเลยอะ
ใช่ไหม
เห็นปะ แล้วฝั่งนู้นฝั่งนู้นพี่มิ้นเราหมุนตัวนิดนึง
นะคะ เฟี้ยว
นี่หอดูดาวนะจ๊ะแบบว่าถ้าเป็นช่วงก่อนหน้านี้ช่วงแบบฤดูหนาวเขาจะเปิดให้มาดูดาวได้
อืม ดูดาวได้เนาะ
ใช่
เดี๋ยวอันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปนิทรรศการก่อน
ใช่ ค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ข้างในแล้วเนาะพี่มิ้น
ใช่แล้วตอนนี้เราจะพาทุกคนนะคะไปดูโซนนิทรรศการก่อนนะไปศึกษาหาความรู้กันก่อนเดินเล่นกันคร่าวๆเดินเล่นกันชิลๆนะคะจนกว่าจะถึงเวลา
อ่า เออ ใช่ก็คืออีกทีก็จะประมาณบ่ายสองโมงเนาะก็พอจะมีเวลาให้เราได้แบบเดินชมเดินเล่นได้อย่างเต็มที่นะคะ
น่าจะประมาณ ถ่ายรูปตอนนี้นะคะเราอยู่กันโซน Solar System จำลอง
ไล่มาเลยตั้งแต่ดวงอาทิตย์เนาะ
ยาว ใช่ Song of the Universe เขาบอกว่าแม้ว่าเสียงเนี่ยจะไม่สามารถเคลื่อนผ่านอวกาศได้ แต่ด้วยความร่วมมือของนักดาราศาสตร์นะคะแล้วก็นักดนตรีเนาะได้แปรเปลี่ยนลักษณะการโคจรของดาวเคราะห์เนี่ยรอบดาวฤกษ์ให้กลายเป็นเสียงดนตรีบรรเลงออกมาแล้วก็จะออกมาเป็นโน้ตต่างๆที่เขาแบบว่าความเร็วขนาดเนี้ยมันน่าจะเป็นโน้ตอะไรคือมันอันนี้คือแต่ละปีเราค้นพบดวงดาวหรือว่าระบบสุริยะตรงไหนบ้างและทีนี้มันก็จะกลายเป็นโน้ตดนตรีขึ้นมามันก็จะดนตรีมันก็จะเร็วขึ้นเร็วขึ้นนะทุกคน วู้
สนุกเนาะ ก็คือว่าเมื่อกี้เราไปโซนอวกาศละในโซนที่มันตรงข้ามกันเนี่ยเป็นเรื่องของเกี่ยวกับสุขภาพการค้นพบตัวเองอะไรเงี้ย
คุณหมอเป็นอะไรอย่างนี้
มาที่นี่ก็คือไม่ได้ความรู้แค่เรื่องของอวกาศอย่างเดียวละได้ความรู้เรื่องอื่นด้วย
พี่ใช่แล้วค่ะ
ไฟไหม้จ้ะ
อุ้ยไฟไหม้ทำยังไงทุกคนไฟไหม้ทำยังไง
หนีสิจ้ะอยู่ทำไม
แต่ว่าอย่าลืมนะเรามีบริการ PremiumCare
อ่า
บริการ PremiumCare ในราคาเพียงเก้าร้อยเก้าสิบห้าบาทต่อปี
เก้าร้อยเก้าสิบห้าบาท
เรามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินถ้าเกิดเหตุไฟไหม้แบบนี้ คุณสามารถโทรหา
อืมไม่รู้จะโทรหาใคร อ่ะ โทรหาเขาก่อน PremiumCare ก่อนแล้วเดี๋ยวเขาจะประสานงานให้คุณนะคะ
อ่า
แล้วก็ช่วยเหลือคุณนั่นเอง
อ่า
เก่งมากวินโยงเข้าขายของได้ดีมาก เจ้านายต้องรักเรา
ลูกพี่ต้องภูมิใจเมื่อกี้แอบเห็นทุกคนเนี่ยมันเป็น
เป็นลูกตุ้มไหมแบบแรงโน้มถ่วง
อันนี้เป็นคลิปปะเป็นคลิปเหมือนลิซ่าปะ
เออเออเป็นเข็มทิศเออ
ว้าเหมือนแบบย้อนกลับมาเป็น
เป็นเด็กอีกค่ะ
สมัยแบบมัธยมอะน้องเหมือนในเรื่องไอ้เนี่ยเลยอะในเรื่อง Star Wars อันนี้ก็คือเป็นพื้นของดาวอังคารนะคะเขาจำลองมาให้ดูว่าความจริงแล้วเนี่ยดาวอังคารจะเป็นพื้นแบบเนี้ยสีแดงๆแบบนี้เนาะนู่นๆเราก็จะมียานฟินิกซ์
ประมาณนี้ ยานนี้ก็คือนาซารับผิดชอบเหมือนกัน
เช่นเดียวกัน
ก็คือดูแลดาวอังคารนะคะ
ตอนนี้ก็คือมิ้นท์กับกรณ์อะเดินรอบแล้วเนาะแล้วก็
หิว
รอเขาเรียกว่าต้องรออีกตอนบ่ายสองอีกทีนึงเพราะว่าเราได้รอบบ่ายสองเนาะก็คือด้านในนะคะจะมีร้านอาหารก็คือเป็นห้องอาหารของเขามีเค้กด้วยแกทาดานี่นะคะก็จะเป็นอาหารที่พวกเราสั่งกันมานะคะ
แค่เด็กนะคะ
อันนี้ของมิ้นเป็นสเต็กนะสันในนะคะก็นี่ของคุณกรณ์จะเป็นข้าวผัดแกงเขียวหวานกุ้งนะคะ แล้วก็อันทอด
ของทานเล่นเนาะเป็นกุ้งทอด
ใช่ วิวสวยด้วยอากาศก็ดี
A few inches later.
ตอนนี้นะคะเราก็ได้ทำการซื้อตั๋วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสองใบในราคาละห้าสิบบาทนะคะ เดี๋ยวพี่เจ้าหน้าที่จะทำการพาเราเข้าไปนะคะ
ใช่
อันนี้คือที่อันเนี้ยเราไม่ได้มีอภิสิทธิ์หรืออะไรนะคะทุกคนแต่ว่าเราขออนุญาตใช้สถานที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะถูกต้องตามขบวนการครบถ้วนนะคะทุกคนว้า
แต่เราขออนุญาตใช้ ว้าว
วเดี๋ยวมิ้นจะแพลนให้ดูนะคะ สวยมาก
มาก
ตรงนี้นะคะ
อือหือ
เป็นโดมใหญ่มาก
มาก
ที่นี่ค่ะ เขาจะเปิดรอบก็คือทั้งหมดกี่รอบอะคะ
โดยปกติจะมีวันละสองรอบครับคือ สิบเอ็ดโมงและบ่ายสอง แต่ถ้าวันเสาร์จะมีรอบห้าโมงเย็นเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งรอบครับ
อืม
ก็ในนี้จะมีทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบ ที่นั่งครับ
มาเป็นกรุ๊ปหรือว่ามาเป็นหมู่คณะก็คือสามารถติดต่อได้เลยใช่ไหมคะ
สามารถ booking ล่วงหน้าก่อนได้ครับ ถ้ามาเป็นหมู่คณะเนี่ยเรามีรอบพิเศษสำหรับหมู่คณะด้วย
แล้วในแต่ละรอบนี่เขาจะแสดงเหมือนกันไหมคะ หรือว่า
อ่า
เนื้อเรื่องต่างกัน
ของเราครับจะแบ่งออกเป็นสอง part part แรกจะเป็นการบรรยายการดูดาวเบื้องต้น
ค่ะ
ส่วน part ที่สองจะเป็นภาพยนตร์ เราก็จะมีการเปลี่ยนตัวเจ้าหน้าที่ในการบรรยาย เพราะฉะนั้นในแต่ละรอบเนี่ยเทคนิคการบรรยายกลุ่มดาวต่างๆ หรือวัตถุท้องฟ้าอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ครับ แต่ว่าครึ่งหลังครับด้านหลังที่เป็นภาพยนตร์ทางดาราศาสตร์เนี่ยก็ตอนเช้าจะเป็นเรื่องหนึ่งตอนบ่ายจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องครับ
อ๋อ ก็คือรอบเช้ากับรอบบ่ายภาพยนตร์จะไม่เหมือนกัน
ภาพยนตร์จะคนละเรื่องกันเลยครับ
คือได้ความรู้มากเลยนะทุกคน ถ้าสมมติว่าใครแบบว่าอยากรู้แบบมีความรู้อยากควิสสามารถตรงนี้ได้
ใช่
ใช่ค่ะ
ครับ แล้วก็ภาพยนตร์ของเราก็จะเปลี่ยนทุกเดือนด้วยครับ
อุ๊ยน่าสนใจ
โอ้ย ก็ต้องมาทุกเดือน
เดือนหนึ่งมีสองเรื่อง แล้วก็เปลี่ยนทุกเดือนนะครับ เดือนละสองเรื่องสองเรื่องกันไปเรื่อยๆเลย
แสดงว่าถ้ามาเชียงใหม่เนี่ยแน่นอนว่าคงจะได้
ได้ดูไม่เหมือนกันแน่นอน
ถ้า ได้ดูไม่ซ้ำอย่างแน่นอนนะคะ
ค่ะทุกคนเมื่อกี้เราก็คือดูโชว์จนจบแล้วเป็นไงพี่มิน
ห้าสิบบาทถึง
คือมันคุ้มมากเว้ยมันดีมาก production อย่างดีอะ
คือแบบว่าเรารู้สึกเหมือนแบบ โฟร์ เค แบบ ทรี ดี แบบยิ่งกว่า ทรี ดี อีกอะคือแบบมันสมจริงมากแบบมาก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 ๆเลยเนาะแล้วก็ด้านในอะได้ความรู้เยอะมากเลยนะคุณกรณ์คือ
อืมมีตอบคำถามด้วยเออ
ใช่อันนี้คือเราเรามารอบควิสตอบคำถามไงถามตอบเนาะแต่ว่ารอบแรกก็คือวิธีการดูว่าต้องดูตรงไหน แล้วก็เดือนนี้เราจะเห็นดาว
อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
กลุ่มไหนบ้างอะไรเงี้ยคือดีมากเลยนะ
อืม สนุกมาก
แล้วทำแบบสมจริงมากอะ
คือเหมาะกับเป็นที่ให้เด็กนักศึกษานะ
อืมคืออลังการงานสร้างมาก
จริงๆ เออ
เพราะว่ารู้สึกว่ามันคุ้มค่าเงิน
ใช่แล้วมันกลับ
ที่เสียไป
กลับมาได้ทุกเดือนเพราะว่าเขาเปลี่ยนเรื่องทุกเดือนพี่มิ้น
จริง พอเขาเปลี่ยนแล้วมันก็มีอะไรหลายอย่างให้แบบมันตื่นเต้นมันสนุกกันเนาะเป็นไง
อืม
ไหนคุณสรุปทริปที่ว่าวันนี้เราไปไหนกันมาบ้าง
วันนี้นะคะเราก็พามันที่นี่เลยนะคะ อุทยานดาราศาสตร์สิรินธรนะคะ พามาดูดาวเนาะแล้วก็มาเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับดาราศาสตร์ด้วย
ใช่แล
แล้วก็แบบว่าเรียนรู้เรื่องวิทยาศาสตร์ต่างๆ
้ว
คือหลายอย่างมากที่นี่นะคะ ก็แบบ
ใช่
ดีมากๆเนาะ
เหมาะสำหรับสถานที่ไปเดท
ใช่
เนาะก็มีสาระความรู้มากมายต่างๆนะคะ
อือหือ
อันนี้ก็คือเป็น อี พี สำหรับสถานที่ใกล้เคียงของ Autoclik สาขาโชตนาหน้าสนามกอล์ฟลานนาจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถไปใช้บริการกันได้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจเช็คฟรี
ใช่ค่ะ
สามสิบเจ็ดรายการ
อือหือ
และช่วงนี้ตอนนี้นี่หน้าฝนหน้าฝนคุณขายหน่อย
ค่ะหน้าฝนอย่างนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปกลางคลิปและท้ายคลิปเนาะว่าอย่าลืมไปเปลี่ยนไฟบัตรน้ำฝนนะคะ เพราะอันนี้มันสำคัญจริงๆ ตอนนี้ Autoclik นะคะ เริ่มต้นแค่คู่ละ สี่ร้ ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็เราเปลี่ยนให้ฟรีด้วยใครเปลี่ยนไม่เป็นเนี่ยก็มาเปลี่ยนที่เราได้เนาะ
อ่า คุณจะได้ทั้งแบบเป็นก้านเลยเนาะ
อือหือ
อ่ะสำหรับวันนี้เราทั้งคู่นะคะสองสาวขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ไปก่อนนะคะ
พบกันใหม่ อี พี หน้าแล้วเราจะพาไปที่ไหนอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
พอเรามาเจอห้องที่น่าสนใจมาก เป็นห้องที่แบบว่าจำลองดวงดาวอย่างเงี้ยค่ะเพชรกล้าถ่ายกับเราอืมนี้